พ่อโกหกผมพ่อบอกว่าเธอเป็นเพื่อนผมอ่ะ
ไม่เลยจ้ะอภิ ไม่มีใครโกหกลูกหรอก
พ่อโกหก ก็พ่อบอกผมว่าเธอเป็นเพื่อนของผมและพ่อก็พาเธอมาเล่นกับผมด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวนะ อดิตยาบอกกับหนูแบบนั้นเหรอ
ใช่แต่ คือ ลูกจ๊ะสิ่งที่พ่อของลูกบอกลูกมันเออมัน
ฉันขอพูดอะไรหน่อย เธออย่าว่าฉันเลยนะ เธอคิดว่าจะปิดบังอภิเษกได้นานแค่ไหน ความรักความจริงและบาปไม่มีวันปิดบังได้หรอก
คุณนายคุปตาได้โปรดเถอะ ทำไมต้องพูดเรื่องเหลวไหลต่อหน้าเด็กด้วยล่ะ
อะไรนะ เธอว่าฉันพูดจาเหลวไหล แล้วพวกที่ชอบทำตัวผิดศีลธรรมล่ะ ฉันไม่ยุ่งด้วยละโชคดีแล้วกันฮะ
อภิ ไว้แม่จะอธิบายให้ฟังทีหลังตอนนี้ลูกไปเรียนก่อนดีกว่านะ
อยู่นี่เองฉันเดินตามหานายไปทั่วโรงเรียนแล้วเนี่ยมาสิมีอะไรให้ดู วันนี้ตอนที่พ่อของนายหลับก็มีโจรเข้ามาฉันจับได้และไล่พวกมันไปแล้วมือฉันก็ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลย
สามี
หืม
เกิดอะไรขึ้น
อืม เอออืมอืม
อารตีมาที่นี่เลย
อืมอืม
เธอไม่อยู่เจอฉันด้วยซ้ำ
อดิตยา เธอมาเพราะอยากเจอนายเธอมาขอโทษ เธอถึงเอาขนมของโปรดนายมาให้นะ
ถ้างั้นเธอก็น่าจะรอฉันหน่อย
เฮ้ย อดิตยา นายก็รู้จักเธอดี เธอชอบหงุดหงิดไปซะกับทุกเรื่องนั่นแหละ ที่จริงแม่ฉันโทรหาอารตี คือว่า พวกเขารู้ว่าฉันพยายามหลบหน้าเน่ะ
แล้วไง พวกเขาว่าไงบ้าง
ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แค่ถามว่าฉันอยู่ไหนอารตีบอกไปว่าฉันอยู่มุมไบ แค่นั้นน่ะ แม่กับพ่อฉันรู้แค่ว่าตอนนี้ฉันอยู่มุมไบ และอาทิตย์หน้าพวกเขาจะมาคุยเรื่องแต่งฉันกับอารตี นี่อาจเป็น เหตุผลให้อารตีต้องคิดหนัก
ทุกคนต้องมาเดือดร้อนเพราะว่าความผิดของฉัน และฉันติดกับปัญหาที่ว่า ฉันทิ้งอันทราไปไม่ได้ และถ้าฉันทำแบบนั้นแล้วก็ ก็เท่ากับเห็นแก่ตัว
นี่ ไม่เอานะ เชื่อในตัวฉันบ้างเหรอ
ฉันเชื่อนายอยู่แล้วเพื่อน แต่ในฐานะพี่ชายฉันมีหน้าที่เหมือนกัน และฉันจะทำเดี๋ยวนี้
เออฮะเดี๋ยวก่อนนะ นายจะไปไหนแล้วนายจะทำอะไร
เดี๋ยวฉันมา
ฉันขอละได้โปรดเถอะอย่าเพิ่งไปไหนตอนนี้ กระตูกำลังรอโอกาสให้นายทำพลาด และเขาจะได้โอกาสนั้นอย่าเพิ่งให้โอกาสเขาตอนนี้เลย
เรื่องแบบนั้นมันมีทางเกิดขึ้นแน่
เดี๋ยว อดิตยาอย่าเพิ่งไปสิ
เธอจะปิดบังอภิเษกได้นานแค่ไหน ความรักความจริงและบาปไม่มีวันปิดบังได้อดิตยาบอกต่อหน้าฉันและพวกเราทุกคนบอกอย่างภูมิใจว่าแกเป็นลูกสาวเขา
คุณ
วิทยา ฉันมาที่นี่เพราะอยากคุยกับเธอสักห้านาที
ไม่ ฉันไม่อยากจะคุยกับคุณ คุณรีบกลับไปซะ หรือว่าคุณอยากจะมาเหยียดหยามฉันถึงที่นี่
ไม่วิทยา ได้โปรดฟังฉันก่อนเถอะ
อดิตยาคุณจะไปหรือว่าให้ฉันไป
ไม่วิทยา เธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้นฟังฉันก่อน โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดฟังฉันก่อนเถอะนะมันสำคัญมากๆ ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอเกลียดฉันมาก แต่ฉันมาเพื่อขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่เพื่อตัวฉันเอง แต่เพื่ออารตี พ่อแม่ของสามีจะมาที่นี่ มานัดหมายวันมั่นของพวกเขา และ ฉันกำลังคิดว่า
คุณไม่อยากจะให้พวกเขารู้เรื่องนี้ พ่อแม่ของสามีควรจะรู้สึกว่า พี่ชายของว่าที่สะใภ้เป็นคนดีมากๆ มีครอบครัวอบอุ่นที่มีความสุข นั่นคือเหตุผลที่อยากให้ฉันกลับไปใช่ไหม
ได้โปรดวิทยากลับบ้าน
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน มือของคุณคู่นี้คือมือที่เคยสัมผัสอนุรัตน์ ไปให้พ้นได้แล้ว
มันเป็นเรื่องสำคัญของอารตีนะวิทยา
ทำไมไม่คิดอย่างนี้บ้าง ตอนที่คุณแสดงความกล้าหาญประกาศต่อหน้าทุกคนในชุมชน คุณทำลายชีวิตฉันอดิตยา ฉันช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก คุณจะทำยังไงกับลูกสาวตัวเอง คุณจะบอกพ่อแม่สามีว่ายังไง จะบอกว่าเธอเป็นใคร
เอียบ
อ้าว มาแล้วเหรอ
ครับคุณคุปตา นี่ครับเครื่องเทศของคุณครับ นี่ เยอะแยะเลยนี่อีก นี่ด้วย
โอเคทั้งหมดเท่าไหร่
เอ่อหกสิบ
ทั้งหมดหกสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
สี่สิบห้าสี่สิบห้า
อะไร
สี่สิบห้า
บนแหละ
สี่สิบห้าสี่สิบห้า
แม่
เออ นับมาหรือยังหรือจะให้ฉันนับอ่ะ
โอ้โธ่นี่คุณคุปตาเราคนกันเองทำไมคุณไม่ไว้ใจผมผมค้าขายกับคุณมาตั้งหลายปี ไม่เอาหน้าคุณคุปตาทั้งหมดหกสิบห่อ
อ๋อ
สี่สิบห้า
ยังอีก
สี่สิบห้า สี่สิบห้
งวดนี้จะออกเลขนี้เหรอ
ทำไมเอาแต่พูดว่าสี่สิบห้าล่ะอะไรคือสี่สิบห้าเหรอ
สี่สิบห้าสี่สิบ
เออ
สี่สิบห้า สี่
เอ เธอพูดถึงห่อนี่ใช่ไหม
สิบห้า
เอ๊ะถ้างั้น นายช่วยนับให้ฉันอีกทีเถอะ
ไม่เอาหน้าคุณคุปตาบอกแล้วไงว่าทั้งหมดหกสิบห่อ
ก็ใช่ ถ้าถูกแล้วทำไมจะนับใหม่ไม่ได้ล่ะนับดิ
แหมไม่ไว้ใจกันเลยโอเคนี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบ
เออ
สามสิบ
เออ
สามสิบห้า
นี่สี่สิบห้า
นี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
อืมอืม
นี่อุ้ย
อืม
คือว่ามัน
สี่สิบห้าจริงด้วย อืมไอ้บ้า ไหนบอกว่าหกสิบนับได้แค่สี่สิบห้าถ้าเด็กไม่อยู่ด้วยจะเป็นไง
แบบว่าคือคือ
ฮะ แล้วหนูรู้ได้ยังไงกันฮะแค่มองดูเหรอ อ้าว อืม ส่วนแกไปเลยไปให้พ้น ถ้าแกมาอีกแล้วก็ฉันหักขาแกแน่ไปเลยไป
ได้นะครับ
ไปพ้น
คือว่า
ออกไป
ไปก็ได้
ขี้โกง โอ้ อันทราเก่งมากเลยอ่ะโอ้โหทั้งหมดเนี่ย ทำได้ยังไงอ่ะ เออ ไว้ตอนเย็นเข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
แล้วเช็คนี่ด้วย เช็คค่าใช้จ่ายรายได้หลังหักภาษีแล้วจะได้ทั้งหมดเท่านี้นะ
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจไหม
ครับ
คุณสามี
เออเออครับท่าน
แล้วอดิตยาอยู่ไหนล่ะเนี่ย
เออ
ฉันเอาแฟ้มให้เขาไปแล้วและฉันต้องใช้ตอนเที่ยง แต่ฉันไม่เห็นเขานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานหรือเริ่มทำงานอะไรสักอย่างเดียวนะฮะเขาไปไหนอ่ะ
เออ เออไม่ครับไม่ใช่แบบนั้นเขาเริ่มทำงานไปแล้วมีสองแฟ้มที่เช็คเรียบร้อยบนโต๊ะผมครับ
หือ แล้วตอนนี้อดิตยาไปไหน
เออเขาลงไปข้างล่างไม่เกินสิบนาทีก็มาแล้วครับ
โอ้นี่ฟังนะ
อ่ะครับท่าน
ถ้าอดิตยาเวอร์มากลับมาบอกให้ไปหาฉันที่ห้องด้วยนะ
ได้ครับ
อ้อสามี
เฮ้ย ครับท่าน
ตามฉันมาที่ห้องด้วย
เออ ได้ครับ ฉันบอกนายแล้วว่าอย่าออกไปข้างนอกใช่ไหม ฉันบอกนายแล้วใช่หรือเปล่า นายซวยแน่ นี่ฉันกำลังพูดอยู่กับนายนะ กัตตูเจอว่านายไม่อยู่เขาถามว่านายไปไหนนายหายไปไหนเหรอ และนายทำงานของนายเสร็จหรือยัง ฉันบอกว่าเสร็จแล้วสองแฟ้มอีกสองแฟ้มจะส่งไปตอนเที่ยง นี่เอาไปเอาไปแฟ้มหนึ่งนะอีกแฟ้มหนึ่งฉันทำเอง
ไม่ ฉันทำไม่ได้อีกแล้ว ฉันเสียไปหมดทุกอย่างแล้ว
อดิตยา นายไม่ได้เสียอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่นายเสียไป ฟังนะ นายจะผ่านช่วงเลวร้ายไปได้แน่ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย
อภิเษกทำไมมายืนตรงนี้ให้ฉันเรียกคุณน้าไหม แล้วไงอ่ะ
ฉันอยากจะโทรไปหาพ่อ
โอเคโอเคใช้โทรศัพท์ของโรงเรียนโทรไปสิ เอาเลยนายไปโทรเลย
ผมอยากจะโทรไปหาพ่อ
อยากโทรศัพท์เหรอจ่ายมาสองรูปี
แต่ว่าผมไม่มีเงินเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับลุง
สบายดี
คนนี้เพื่อนผมเองครับ
อ้าวงั้นเหรอโอเคงั้นโทรได้เลยเอาไว้ค่อยมาจ่ายทีหลังตกลงไหม
โอเคครับ
เออ
รีบทำเถอะเดี๋ยวกาตูต้องโทรหานายแน่และเออ นายต้องไปขอโทษเขาซะ โอเคไหมไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นและไม่ต้องเถียงเขาด้วย ฮะ เออคุณบัวมา ผู้จัดการเรียกให้ไปพบนะครับ นี่ อติตยา ทำตามที่ฉันบอก แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยเอง นายเชื่อฉันสิ โชคดีนะ
พ่อไม่ยอมรับสายของฉัน
ฉันบอกแล้วไง ลองโทรอีกทีสิ
ขออนุญาตครับ
เชิญ มานี่สิคุณอดิตยามานั่งนี่ เฮ้ย สงสัยว่านาฬิกาฉันจะเดินไม่ค่อยตรงยังไงก็ไม่รู้นะ อดิตยาช่วยบอกทีสิว่านาฬิกานายนะมันกี่โมงแล้ว
เออ เที่ยงตรงครับ
<laughs> แปลว่านาฬิกาฉันยังดีอยู่แล้วก็แปลว่านายมาทำงานสายด้วย
เปล่านะครับผมมาทำงานตรงเวลา แต่ว่าผมแค่ออกไปข้างนอกมาก็เท่านั้น
คุณอดิตยา คุณประทับใจอะไรบ้างที่ออฟฟิศแห่งนี้ ถึงอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปอ่ะ
ขอโทษนะครับ ฮัลโหล
พ่อฮะผมอยากจะคุยกับพ่อฮะ
เออ ไว้ก่อนนะอภิพ่อกำลังยุ่งมากเลยไว้ค่อยคุยนะ
พ่อฮะฮัลโหลพ่อครับฮัลโหลพ่อฮัลโหล
คือว่าผมเข้าใจว่าคุณพูดถึงอะไรนะครับ ที่จริงแล้วตอนนี้ ผมกำลังมีปัญหาในครอบครัว
ทำไมต้องสร้างปัญหาขึ้นมาด้วยเรา ปัญหาที่แก้ไม่ได้
อะไรนะครับ
คิดว่ายังไงแล้ว คิดว่าฉันไม่รู้อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ลูกสาวของนายเหรอ ที่เมื่อวันก่อนน่ะ ทำตัวเหมือนคนบ้าแก้ผ้าเข้ามาในห้องประชุม ใครเป็นแม่ของแก
ได้โปรดเถอะ คุณไม่มีสิทธิ์จะพูดถึงชีวิตส่วนตัวของผมแบบนี้นะ
ชีวิตส่วนตัวของนายกลายเป็นส่วนหนึ่งของออฟฟิศของเราตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ ใครเป็นคนให้สิทธิ์นาย หายตัวไปจากแบงค์ได้ตลอดเวลาและไม่รับผิดชอบการงานใครให้สิทธิ์นาย พาลูกสาวที่เป็นบ้ามาวุ่นวายรบกวนและสร้างปัญหาให้กับคนอื่นๆแบบนี้กันนะ
ได้โปรดเถอะครับเธอไม่ได้เป็นบ้านะ
ความจริงมันไม่มีวันเปลี่ยนได้หรอกนะ แกยังเป็นลูกนอกสมรสและเป็นบ้าอยู่เหมือนเดิม
พอได้แล้ว ถ้าขืนคุณพูดอีกแค่คำเดียวแล้วก็ ผมจะ
อย่ามาขู่ดีกว่านะเวอร์มา นายรู้ดีผลที่ตามมาจะเป็นยังไง
ไม่ต้องมาขู่ผมเรื่องนั้นหรอกนะครับ คุณจะทำอะไร จะทำอะไร ไล่ผมออกจากงานเลย ผมขอลาออกดีกว่าผมขอลาออกเดี๋ยวนี้ ผมยอมเป็นคนตกงานชั่วชีวิตดีกว่ามาเป็นลูกน้องคนอย่างคุณ
ตรงนี้ แล้วก็นี่ด้วยนะ
ครับได้ครับ
ไปจัดการที อติตยา เป็นไงบ้าง กระตูว่าไง
ฉันอยากให้นายได้ยินเขาพูดจริงๆ หมอนั่นคิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฉันลาออกแล้ว ฉันไม่อยากจะทำงานกับ ฉันไปละ
โอเคฉันจะส่งให้นะ อ้าวมาแล้วเหรอคุณเวอร์มารู้ไหมว่าลูกสาวคุณเก่งมากๆเลย นี่นี่ผมว่านะแกเป็นหนึ่งในล้านไม่มีใครเทียบเลยนะแกเป็นอัจฉริยะ รู้ไหมว่าแกช่วยไม่ให้ผมถูกโกงด้วย อ๋ออ๋อ
มาเถอะ
บายบายนะอันทรา
อันทราพอได้แล้วไปนั่งตรงนั้นเงียบๆเลิกวุ่นวายสักที ขอโทษนะฉันขอโทษ เออคุณมันศรี เออเชิญเชิญครับเชิญ เออเชิญ เออ
โอ้
เชิญนั่งก่อนสิครับ นั่งก่อนแล้วผมจะน้ำชามาให้นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้มาเพื่อดื่มชาหรอกนะครับ ผมแค่อยากมาดูว่าเรื่องที่เขาพูดกันน่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จกันแน่
อะไรครับ
เออ นั่นน่ะ ลูกสาวของคุณใช่ไหม
ใช่
แล้วภรรยาของคุณกับลูกชายล่ะพวกเขาอยู่ไหนกันน่ะ
พวกเขาเอ่อ ไปอยู่ที่บ้านพ่อตาผม
ถ้าพวกคุณมีกันแค่สองคนเนี่ย พวกคุณจะไปอยู่ไหนก็ได้ใช่ไหม
อะไรนะครับ หมายความว่ายังไง
เออคือว่า ผมไม่ได้พูดเองนะแต่คุณนายนิสากับคุณนายคุปตาและสมาชิกชมรมสตรีพวกนั้นน่ะเป็นคนพูดเรื่องนี้ออกมาเองนะ
พวกเธอพูดว่ายังไงครับ
พวกเธอพูดว่า คุณน่ะกับลูกสาวของคุณคนนี้ ทำให้ชุมชนของเราต้องเดือดร้อน เออ และพวกเธอน่ะนะ อยากจะให้คุณย้ายไปอยู่ที่อื่นซะ
แต่ว่า แต่ผมจะทิ้งบ้านไปได้ยังไงกันน่ะ ผม คือ ได้โปรดคุณมันศรีถ้าคุณต้องการผมจะคุยกับพวกเธอให้เองนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องผมคุยกับพวกเธอมาเรียบร้อยแล้ว คุณแค่ทำอย่างเดียวเท่านั้นจ่ายค่าเช่าเพิ่มมาเป็น ห้าพัน รูปี
ห้าพันเหรอ
อือฮึ
แต่ว่า ผมเพิ่งลาออกจากงานวันนี้เองนะ
โอ้โอ้ นั่นเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเลย คุณบัวมา ผมมีเพื่อนที่ สามารถหาบ้านถูกๆให้ได้นะ ถ้าคุณต้องการแล้วก็
คุณมันศรี คุณกำลังเพิ่มปัญหาใหญ่อีกข้อให้กับผมนะ ได้โปรดคุณมันศรี ไว้ผมจัดการทุกอย่างเรียบร้อยก่อนแล้วผมจะเพิ่มค่าเช่าให้คุณเอง
มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยผมรู้ดีคุณเวอร์มา ไว้คุณโทรหาผมพรุ่งนี้เช้าเลยถ้าอยากได้บ้านถูกๆผมจะแนะนำเพื่อนให้คุณรู้จัก ถ้าไม่โทรหาผมแล้วก็ ผมจะถือว่าคุณยอมรับในค่าเช่าใหม่ที่ผมบอกคุณเมื่อกี้นี่เอาละผมต้องขอตัวก่อนนะ เออ <laughs> ลูกสาวคนนี้น่ารักมากๆเลยนะ